จู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับพ่อมึนลูกสาวสี่ขวบสั่ง ห้ามนอนกับเมีย วิ่งมาขวางหน้าห้องยกเหตุผลที่ครูสอนมาจากโรงเรียน ผู้ปกครองส่วนใหญ่ที่มีลูกอยู่ในช่วงวัยตั้งแต่วัยอนุบาลจะพบว่าเด็กๆเริ่มเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวมากมายโดยเฉพาะที่โรงเรียนซึ่งเป็นสังคมใหม่ที่กว้างขึ้นอย่างไรก็ดีในบางครั้งสิ่งที่ลูกได้เรียนรู้มาอาจทำให้พ่อแม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่รู้จะคำถามของลูกอย่างไรหรือไม่รู้จะจัดการตรงหน้าอย่างไรดังเช่นกรณีคุณพ่อคนหนึ่งในต่างประเทศเขามีลูกสาววัยสี่ขวบที่ทั้งน่ารักน่าเอ็นดูและฉลาดมีไหวพริบทุกวันที่กลับมาจากโรงเรียนอนุบาลมักจะนำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจรวมทั้งคำสอนและกฎระเบียบมากมายที่ได้เรียนรู้มาจากในชั้นเรียนมาแบ่งปันให้กับพ่อแม่ได้รู้ด้วยกระทั่งวันหนึ่งในขณะที่เห็นผู้เป็นพ่อเตรียมที่จะเข้าห้องนอนจู่ๆลูกสาวตัวน้อยก็วิ่งมากางแขนขวางไว้ที่หน้าประตูเมื่อเห็นท่าทางงุนงงค่ะองค์พ่อก็เริ่มกอดอกผู้สอนด้วยท่าทางจริงจังว่าคุณครูบอกว่าเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนอนด้วยกันไม่ได้พ่อก็นอนกับแม่ น่ะไม่ได้และก็นอนกับลูกไม่ได้เช่นกันเมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของลูกสาวผู้เป็นพ่อก็รู้สึกหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกเพราะไม่รู้จะอธิบายให้เจ้าหญิงตัวน้อยฟังอย่างไรหลังจากเจรจาไม่สำเร็จอยู่สักพักหนึ่งก็จบลงด้วยการชวนเล่นเป่ายิงฉุบโดยมีกติกาว่าถ้าชนะพ่อก็เข้าห้องไปนอนกับแม่ได้แต่ถ้าแพ้พ่อก็จะยอมนอนข้างนอกคนเดียวหลังจากตัดสินใจอยู่ครู่หนึ่งลูกสาวก็ตกลงตามข้อเสนอของพ่อหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ลงมาบนโลกออนไลน์ชาวเน็ตต่างรู้สึกเอ็นดูความน่ารักของลูกสาวตัวน้อยและหลายคนยังชื่นชมว่าเธอฉลาดและเชื่อฟังมากรู้วิธีประยุกต์สิ่งที่เรียนรู้มาเข้ากับสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวันแม้จะให้ผู้เป็นพ่อต้องปวดหัวไปหาคำอธิบายดีๆสักหน่อยก็ตาม